ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ เพื่อสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการจากพุทธภูมิถึงสุวรรณภูมิ วันนี้กระผมและอาตมาภาพพระอาจารย์วิเชียร เจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหาร หรือวัดไทยสิริราชคฤห์ รัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย วันนี้จะได้ปรารภถึง พระมหาเถระ หรือพระอริยสงฆ์ในประเทศไทย ในยุคที่เรียกว่ามีประเทศไทยมาจากยุค หนึ่งร้อย ปีถึง สองร้อย ปีมานี้ หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งวัตถุประสงค์จริงๆก็คือเพื่อที่จะได้ยกย่องเชิดชูคุณของพระมหาเถระจำนวนหลายรูปนะโดยเฉพาะในยุคที่เรามีโอกาสรู้จัก และก็ได้กราบ ได้พบได้เห็นได้ฟังธรรมโดยตรงจากท่าน โดยเฉพาะเป็นพระมหาเถระที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยรู้จักดี ซึ่งประวัติรายละเอียดของแต่ละองค์แต่ละรูปนั้นก็มีอยู่แล้ว หมายความว่ามีอยู่แล้วก็คือว่ามีผู้รู้ท่านรจนาไว้แล้ว ท่านเรียบเรียงไว้แล้ว หรือกล่าวถึงยกย่องเชิดชูเกียรติคุณของพระมหาเถระแต่ละรูปอยู่แล้ว แต่ในที่นี้ก็อยากจะพูดถึงแล้วก็กล่าวถึงว่าหากแม้นเราพูดถึงพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ พอพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็มองว่าห่างไกล กาลเวลาห่างไกลถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี บวกเข้าไปอีก แปดสิบ ปี ซึ่งเป็นพระชนมายุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาวนานมาก ทีนี้การพูดถึงเรื่องที่ยาวนานแล้วก็ไม่มีใครได้เกิดทันยุคของพระพุทธองค์ ดังนั้นความเชื่อของบางคนเนี่ยอาจจะไขว้เขวหรืออาจจะตั้งไม่ตั้งมั่น ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย ยังมีความ คิดที่เรียกว่า อาจจะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ หมายความว่าพระพุทธเจ้า หมายถึงคุณของพระพุทธเจ้าหมายถึงคุณของพระธรรมหมายถึงคุณของพระสงฆ์ ทีนี้ด้วยกาลเวลาที่ยาวไกล ทีนี้ถ้าเราจะมองถึงพระสงฆ์ก่อนก่อนที่เราจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเข้าถึงพระอริยสงฆ์ ในยุคปัจจุบันนี้ที่เราเห็นเห็นอยู่ หรือพอสืบประวัติท่านได้อยู่ว่า มีกี่องค์แต่ละองค์นั้นมีคุณคุณสมบัติอย่างไร ก็เป็นต้นว่าหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดหรือสมเด็จทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้รับรู้รับทราบอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์และก็ความมีอยู่จริงของท่าน ในยุคที่สามารถย้อนหลังไปเพียงแค่ร้อยกว่าปี หรือโดยประมาณก็สองร้อยปีมานี่ แล้วยังมีพระมหาเถระรูปอื่นๆที่เราคุ้นหู คุ้นตา คุ้น ธรรมะของท่าน พอกล่าวถึงชื่อท่านเราก็มีความสุขพอกล่าวถึงชื่อท่าน เราก็มีความ เกรงกลัว ในพระบารมีของแต่ละท่านละท่าน โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นหรือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งท่านเป็นพระสายป่าสายกรรมฐาน เป็นพระที่ทรงวิทยาคุณ หลวงปู่ชาสุภัทโท ซึ่ง เป็นพระมหาเถระที่เรา มีโอกาสได้เห็นท่าน องค์เป็นๆนะ หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่สดจันทสโร หลวงปู่สดวัดปากน้ำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่ให้ ญาติโยมทั้งหลายรุ่นอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หรือร้อยปีได้อยู่ได้เห็นได้สัมผัสด้วยตาของตนเอง แล้วก็ยังมีอีกหลายองค์ นะหลวงปู่ขาวอนาลโย นะ หลวงพ่อ พุทธทาสภิกขุ นะดังนี้เป็นต้นหลวงปู่เกษมเขมโก หลวงตามหาบัว หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อคูณ นะปริสุทโธหรือที่เราก็รู้จักว่าพระเทพ วิทยาคม นะ หลวงปู่สมเด็จ พระญาณวชิโรรมหรือหลวงพ่อวิริยังหรือพระอาจารย์วิริยัง ซึ่งท่านได้ ประกาศ สอนสมาธิ ให้คนมาเรียนสมาธิแล้วก็ตั้งเป็นครูสมาธิสอนกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีพระมหาเถระ อีกหลายองค์ซึ่งเป็นพระเกจิอยู่ยงคงกระพันมีวิชาอาคม เรียกว่าเป็นพระสุปฏิปันโนประพฤติดีปฏิบัติชอบ หลวงปู่สวง ดังนี้เป็นต้นหลวงปู่ศรีมหาวีโร นะ หลวงพ่อ สมภพโชติปัญโย ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ หลวงปู่แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยล้วน มี องค์ความรู้ ที่ถือว่าเป็นพระประพฤติดีปฏิบัติชอบ สอน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี นะดังนี้เป็นต้น คือถ้าจะพูดถึงสายพระเกจินี่ก็มีเป็นร้อยสองร้อยองค์เลยทีเดียว ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรา ในฐานะที่เกิดมาทัน พระอริยสงสาวกดังกล่าวนามมาแล้วและก็อีกมากมายหลายองค์หลายรูป หลวงปู่แสง หลวงปู่แสงซึ่งอยู่ที่จังหวัดยโสธร ที่มีผู้กล่าวถึงกันเยอะๆนะ ก็เอาเป็นว่าพระมหาเถระแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละท่าน นะมีอีกองค์หนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังและก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวภาคเหนือก็คือ ครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัย หลวงปู่พระสุธรรมยานเถระ นะ หลวงปู่ล่าตาทิพย์ นะที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ครูบาพรหมาพรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน นะ แล้วก็ อีกหลายองค์หลายรูปเอาเป็นว่าที่พูดถึงเนี่ยเพื่อให้เราท่านทั้งหลายจะได้น้อมระลึกนึกถึงคุณของท่าน นะ โดยเฉพาะสายเกจิซึ่งมีวิทยาคมเข้มขัง นะ ก็หลวงพ่อคูณก็กล่าวไปแล้วแต่ละจังหวัด แต่ละอำเภอเนี่ยมีพระมหาเถระที่ท่าน ทรงวิทยาคุณก็คือเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้ชี้นำทางด้านจิตวิญญาณ ให้เราท่านทั้งหลายได้ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรม นะหลวงปู่จำเนียรศีลเศรษโถ นะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นะทางภาคใต้นะ นะ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลวงปู่อีกหลายหลวงปู่ นะ นะ พ่อหลวงชัยนะ พ่อหลวงชัยลบ วัดป่า วัดมหาธาตุวชิระมงคล นะตำบล นาเหนืออำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่อย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเป็นพระที่ท่านมี วิทยาคุณ ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ได้เห็นได้สนทนาได้ทำบุญด้วย แล้วก็ เกิดความเชื่อมั่น แล้วก็มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นที่กำลัง มีชื่อเสียงอยู่ก็มีอีกหลายองค์หลายท่าน นะ ดังนั้น กับผมและอาตมาภาพ จึง ขอโอกาสได้กล่าวถึงท่าน แต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละท่านอาจจะ มีประวัติท่านอยู่แล้ว ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะเสิร์ชหาข้อมูลใน Google ได้ ท่านพ่อลีวัดอโศการาม นะท่านพ่อลีนี่ก็เป็น อีกพระมหาเถระ อีกรูปหนึ่งที่ท่านได้ ภาคเพียรแล้วก็สอนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ให้ได้เข้าถึงธรรม โดยเฉพาะ ธรรมะที่ญาติโยมสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้ ก็คือการสอนวิปัสสนา ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สมาทานศีล สมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปด จากนั้นแล้วก็เข้ากรรมฐานภาวนา มีองค์ภาวนาน้อมนำ ซึ่งสายพระป่าสายกรรมฐานถ้าพูดถึงสมัยพุทธกาลก็คือพระมหากัสสปะเถระ ยาวมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นโอ้คงจะมีเป็นพันองค์หมื่นองค์ แสนองค์เลยทีเดียวเพราะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีผ่านมาแล้ว แต่ที่พูด ชื่อหลวงพ่อ ที่เราได้ สัมผัสที่เราได้เห็นปัจจุบันนี้ นอกเหนือจากนั้นก็คือเจ้าพระคุณ สมเด็จทุกๆพระองค์ณปัจจุบันนี้นะ มี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ล้วนทรงคุณ ล้วนทรงวิทยาคมทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องวิปัสสนา แล้วก็ในเรื่องของการ สั่งสอน ให้ญาติโยมได้ตั้งอยู่ในธรรม นะ อย่างเช่นวัดที่ อาตมาอยู่นี่ก็มีท่านเจ้ามาหรือพระพุทธาจารย์ ซึ่งอยู่ในยุคของในหลวงรัชกาลที่ห้า พระ หลวงพ่อ ท่านเจ้ามานี่ก็ถือว่าเป็นพระที่ทรงวิทยาคุณ ท่านเจ้าคุณนอ นะ ท่านเจ้าคุณนอแล้วก็ หลวงพ่อสมเด็จหลวงพ่อรองสมเด็จทุกๆพระองค์ นะ ส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นผู้ที่ มีพรหมวิหารธรรม เป็นผู้ที่มีศีลาจารวัตรประพฤติดีปฏิบัติชอบ นะถ้าหากว่าได้เข้าใกล้แล้ว ก็เกิดความรักเกิดความศรัทธาในพระรัตนตรัย แต่ละองค์แต่ละท่านล้วนมี ธรรม ล้วนมีความเมตตาล้วนมีความกรุณาล้วนมีพรหมวิหารธรรมและธรรมอื่นๆในองค์ของท่าน นะที่จะ ประกาศและก็สั่งสอน ให้เราท่านทั้งหลายได้ รู้ตามแล้วก็ได้นำมาประพฤติปฏิบัติตาม อย่างเกิดเรียกว่าเกิดความศรัทธา เอาเป็นว่าอยากจะพูดให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มองเห็นคุณค่าของพระอริยสงฆ์ ในผืนแผ่นดินไทยณปัจจุบันนี้ นะที่เรารู้จักนับถือ นะซึ่งก็ มีหลายองค์ นะคำว่ามีหลายองค์ก็คือว่าผู้ที่มี วิทยาคุณ นะ อาจารย์ของอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์แต่ละรุ่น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 นี้ท่านสืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดวิชา รวมถึงวิทยาคม แล้วก็ พุทธศาสตร์ วิชาพุทธศาสตร์วิชาวิทยาคมที่ ให้เป็นที่พึ่งทางใจ นะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ นะรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นรุ่นหนุ่มแล้วก็รุ่นเล็ก แม้กระทั่ง สามเณรก็มีหลายองค์ ที่มีวิทยาคุณใน พระศาสนาที่ ชักชวนนำพาญาติโยมสาธุชนให้ได้ เข้าสู่ธรรมอันสูงสุดคือมรรคผลและพระนิพพาน ดังนั้นวันนี้กระผมและอาตมาภาพได้ปรารภถึง พระมหาเถระ ซึ่ง แต่ละองค์แต่ละท่าน ก็คือพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่เราควรจะกล่าวน้อมนมัสการน้อมแสดงสามีจิกรรมน้อมบูชาสักการะในองค์คุณของท่านแต่ละองค์แต่ละองค์ โดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าอาวาสทุกวัด นะ ทุกวัดที่ท่านพากันเสียสละ ทางโลกแล้วก็มาดำรงตนตั้งอยู่ในทางธรรม เพื่อสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาในแต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละวันเป็นศูนย์รวมใจให้กับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในหมู่บ้านนั้นอำเภอนั้น ตำบลนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนั้นและก็ภูมิภาคนั้น หลวงปู่ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร นะครูบาเทือง แล้วก็อีกหลายๆครูบาทางภาคเหนือ ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจให้กับญาติโยมเป็นจำนวนมาก ตลอดทั้ง สายอิทธิฤทธิ์ เนี่ยสายอิทธิฤทธิ์สายปัญญา เนี่ย ท่าน หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวนี่สายพัฒนา เนี่ยสายพัฒนาสายปัญญา ท่านก็ได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างสูงที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ในสายการศึกษาเนี่ย พระมหาปริญญาเก้าแต่ละองค์แต่ละท่าน ที่ท่านเมตตาสั่งสอนวิชาการทางพุทธศาสนา นะ ภาษาบาลี นะสอนเพื่อที่จะให้พระภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ ได้เห็นคุณค่าของคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่ง มาในรูปแบบของภาษา เฉพาะ ที่นี่ วัดพระรามเก้าเนี่ยท่านเจ้าคุณพระราชยานกวีก็ถือว่าเป็นพระ ทั้งในป่าคามวาสีและก็อรัญญวาสี นะซึ่งท่านเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยคแล้วก็ ผลิตตำราโดยเฉพาะประธานุกรม ศัพท์ภาษาบาลีคู่กับภาษาไทย นะ กับสหธรรมิกของท่านคืออาจารย์บุญสืบซึ่งซึ่งท่านก็เป็นปริญญาเก้าแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว <coughs> อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสาย สายวิชาการที่จะ นำ พระพุทธศาสนาให้คงอยู่ถ้าย้อนหลังไปก็สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส นะ พระองค์ผู้ทรงแตกฉานในพระธรรมวินัยได้วางรากฐาน ให้กับ การศึกษาของคณะสงฆ์ไทย นอกจากนั้นยังมีสายอุบาสก สายอุบาสกก็คือเคยบวชเรียนแล้วก็ลาสิกขาไป อันนี้ก็มีเป็นจำนวนมากมีทุกยุคทุกสมัยสอบไล่ได้เปรียญธรรมเก้าประโยคแล้ว แล้วก็ท่านก็ไปเป็นฝ่ายอุปถัมภ์พุทธศาสนาถือว่าเป็นอุบาสกในทางพุทธศาสนา มีหลายคนหลายท่าน ดังนั้น ที่อยากจะกล่าวถึงตรงนี้ก็เพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกท่านได้ สร้างคุณงามความดีต่อไป นะโดยเฉพาะ สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ผลจริง ทนต่อการพิสูจน์ไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในพระธรรมวินัยแล้วเมื่อตั้งใจจริงศึกษาจริงเรียนจริงปฏิบัติจริง ย่อมได้ผล นะปริยัติปฏิบัติเกิดผลคือปฏิเวทคือดับทุกข์ได้อย่างแน่นอน ดังนั้นกระผมและอาตมาภาพ จึงขอน้อมกราบบูชาสักการะพระมหาเถระทุกองค์ทุกรูปที่ท่านรักษาพระพุทธศาสนาในส่วนที่เป็นศาสนธรรมคำสั่งสอน ในส่วนที่ท่าน สร้างศาสนวัตถุ ในส่วนที่ท่านสร้างศาสนทายาท ในส่วนที่ท่านดูแล ศาสนพิธี นะศาสนพิธี ซึ่งเป็นสื่อที่จะให้ญาติโยมผู้มีศรัทธาผู้มีสติปัญญาต่างระดับกันนั้น ค่อยชักจูงเข้ามาในพุทธศาสนาและได้เห็นคุณค่าของพุทธศาสนา ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วม นะตั้งแต่อดีตมาจนกระทั่งถึงจนมากระทั่งถึงปัจจุบันและต่อไปในอนาคต ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราท่านทั้งหลาย จะได้มีโอกาสฟังธรรมศึกษาธรรม จากพระมหาเถระผู้เป็นรัตตัญญู นะคือผู้มีอายุการพรรษาการมาก นะ อย่างเช่นว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ดังนี้เป็นต้น นะซึ่งท่านอยู่ ถือว่าเป็นสมเด็จห้าแผ่นดิน นะ เอาเป็นว่าบทแห่งธรรมบาทคาถาพระพุทธวจนะต่างๆที่ อันจะพึงมีอยู่ในหนังสือสวดมนต์หลายเล่มโดยเฉพาะหนังสือมนต์พิธี นะซึ่ง หลวงปู่ เรียกว่า หลวงพ่อพระครูอรุณธรรมรังสีซึ่งปัจจุบันนี้ท่านได้รับสถาปนาเลื่อนเป็น พระราชาคณะชั้นราชแล้ว นะ ก็ ขอน้อม ระลึกนึกถึงท่านเพราะท่านเป็นผู้เอาใจใส่ ในการที่จะ ทำตำราโดยเฉพาะหนังสือสวดมนต์แล้วก็ฝ่าย คิด หนังสือสวดมนต์ฝ่ายคิด ย่อย เอ่อ พระพุทธพจน์เพื่อที่จะให้ญาติโยมสาธุชนเนี่ยได้มีโอกาส ศึกษาได้ง่ายขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และก็ฝ่ายที่ท่านนำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเข้าระบบ อิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยซึ่งสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้โดยง่ายโดยเฉพาะ พิมพ์คำศัพท์ที่เราอยากจะรู้ใน Google หรือว่า ในส่วนต่างๆซึ่งมีความทันสมัยกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน ซึ่งเราสามารถศึกษาได้ค้นคว้าได้ นะ ดังนั้นก็ ขอกล่าวถึงทุกคนทุกท่านผู้มีส่วนร่วมถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการยังพระศาสนาให้คงอยู่ ดังนั้นวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งวันหนึ่ง คือวัน คล้ายวันเสด็จสวรรคต ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งเราคุ้นเคยกับพระองค์ มาตลอดระยะเวลานานเพราะพระองค์ทรงมีพระชนมายุถึง แปดสิบเก้า พรรษา ดังนั้น คุณงามความดีในส่วนของ พระมหาเถระที่ท่านอยู่เย็นเป็นสุขในประพฤติดีปฏิบัติชอบโดยไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ก็เป็นผู้ถวายการอุปถัมภ์ ตลอดมาก็เรียกว่าตลอดพระชนมพรรษาของพระองค์ถึง แปดสิบแปด แปดสิบเก้า พรรษานู่นแหละ และนอกเหนือไปจากนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์ณปัจจุบันนี้ พระองค์ก็ทรงอุปถัมภ์บำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนาทั้งสายป่า ก็คืออรัญญวาสีทั้งสายบ้านก็คือคามวาสีเพื่อให้พุทธศาสนา ได้เจริญรุ่งเรืองตั้งมั่นสถาพรทั้งในแผ่นดินไทยและก็ต่างประเทศ ดังนั้นแผ่นดินสุวรรณภูมินี้จึงเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่รองรับ ผู้มีบุญเรียกว่าพระอริยบุคคล เกิดขึ้นณแผ่นดินนี้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันและในอนาคตต่อไปดังนั้นเราท่านทั้งหลายขอเชิญทุกท่านได้มั่นใจในพระรัตนตรัยและมั่นคงในพุทธศาสนา ให้การ ถวายการอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาเพื่อให้พุทธศาสนานั้นในแง่ของรูปธรรมนั้นเจริญรุ่งเรืองตั้งมั่นอยู่ในโลกนี้ตราบนานเท่านาน ในท้ายที่สุดนี้ขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้รับผล จากการนับถือพุทธศาสนาคือดับทุกข์แล้วก็มีความสุขได้ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยเทอญขออำนวยพรและเจริญพร